หมู่บ้านนี้นะคะ ก็มีชาวบ้านอยู่ชาวบ้านหนึ่งนะคะ หลังหนึ่งนะคะ มีอาชีพเลี้ยงแกะ และเช้าทุกเช้าที่ตื่นมา แม่เขาก็จะตะโกนเรียกลูกนะคะ
อีพวก นี่ขนาดขาวสีกันนะเนี่ย ถ้าอย่างอื่นสีทำยังไงวะเนี่ย ลูกอยู่ไหนเนี่ยลูกมาริโอ ลูกอยู่ไหน เรียกลูกสิคะ
มาริโอเอ้ย เอาโอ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 เอ้ยโอเอ้ยไปเลี้ยงแกะไว้โอ
เร็วลูกไปเลี้ยงแกะนะคะ
และแล้วมาริโอก็นำแกะไปเลี้ยงในชายทุ่งนะคะ และแล้วมาริโอก็นึกสนุกขึ้นมา นั่งคิดนอนคิดแล้วก็นึกสนุกขึ้นมา
เจ็บ อะไรวะลืม
เดินเอียงข้างเลย ข้างเลย
แป๊บนึง ว้าย หมาป่าอยู่ไหนเนี่ย พี่น้องครับ มีใครว่างไหมครับ พี่ สนใจกูหน่อยพี่ แสดงอยู่พี่ อยาก
ช่วยดูการแสดงด้วยนะคะช่วยดูการแสดงด้วยเป็นกำลังใจให้เพื่อนหน่อย
ไปนอนแล้ว
อะไรที่อยู่ข้างๆตัวไปมองมัน
แค่นี้ก็อายแล้วพี่ สนใจกูมั่ง มีใครอยู่ไหมครับช่วยหน่อยครับ แกะผมโดนอะไรวะหมาป่าไล่ตะครุบอยู่ครับมีใครอยู่ไหมครับ มีใครอยู่ไหมเอาออกมาสิเฮ้ย เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวนะมึงเป็นไรพี่
ปกติเป็นพ่อก่อนเป็นพ่อเสร็จคราวนี้เป็นหมาป่า
ไอ้มันเหมือนเจ้าของเลยนะต้องคอยบีบตูด
ชาวบ้านด้วยใช่ไหมอ๋อครับ
เป็นชาวบ้านก่อน กู แล้วบอกว่าเตรียมแล้ว ช่วยด้วยครับช่วยด้วยครับแกะหมาป่ามากินแกะผมแล้วช่วยด้วยครับ
ไหนหมาป่าอยู่ไหน
อยู่ที่ไหนหมาป่าอยู่ที่ไหน
มันวิ่งไปนู่นแล้วครับ
เสียใจป่ะ โกหกกันนี้อย่างเงี้ย เนาะใช่ไหมโกหกกันนี่เราอะ
มีจริงๆเมื่อกี้นี่ตอนผมวิ่งไปมันยังไล่ตะครุบแกะผมอยู่เลย สงสัยมันจะวิ่งหนีไปแล้วอ่ะผมขอโทษด้วยนะครับผมขอโทษจริงๆผมขอโทษจริงๆครับ
และแล้วมาริโอก็หัวเราะกลับไปอย่างมีความสุข ฮ่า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 
อ้าปากแบบนี้อยู่เป็นโต้ไปได้นาน
พอวันรุ่งขึ้นนะคะ